สวัสดีครับผมนี่จะพามา ชมการติดตั้งโช้ค เทอินอินราโปรครับผมตัวนี้ ลูกค้าเปลี่ยนสี่ต้นครับผม แล้วก็ บูทกันกระแทกครับผมแล้วก็ ลูกปืนเบ้าโช้คของ อาร์ บี ไอ เบ้าก็ อาร์ บี ไอ กันผุ่นแท้ศูนย์ครับผม Honda นี่กันผุ่นแท้ศูนย์ อาร์ บี ไอ หมดแล้วครับผม นี่ก็ อาร์ บี ไอ อาร์ บี ไอ ครับ อาร์ บี ไอ เนี่ยผมจะตีโลโก้มาเลย อาร์ บี ไอ ครับ บูทยี่ห้อดีนะครับผม สุดโช้คก็ประมาณนี้ ข้างหลังก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วข้างหลังก็ได้กันผุ่นมาเรียบร้อยแต่ข้างหน้าจะไม่ได้ครับผม จะมาเป็นโช้คแบบนี้เลย สปริงเดิมเพราะของเดิมขาดมั้งครับ เบ้าก็ แตกบูทยางแตกข้างใน เศษยางกระเด็นออกมา นี่ก็เหมือนกันใหม่เลยครับผมกิฟ กิฟเลย โอเคครับ หลังก็จะถอดประมาณนี้ครับผมนัมเบอร์สี่ข้างบน อยู่ข้างล่าง ยังดีอยู่ครับ บูทยางนี้ก็ดีอยู่ ยางก็ดีอยู่
ใส่ของผมเลย รอยใส่เนี่ย
นี่ลูกค้าเปลี่ยนหมดแล้ว กระเบรกก็อย่างดีครับผม มีอาการดัง ขับแล้วในความเร็วแล้วไม่ไม่นิ่งครับผมลูกค้าก็เลยมาเปลี่ยนโช้คเป็นอัปเกรด ของเทอินตัวนี้ก็
ใส่ก็ห้อนเนาะ
ข้าง บูทก็อัดใหม่พวกนี้มันอัดได้ครับผม บูทที่อัดได้ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวใหญ่บูท เขาของดีนะครับ ของ อาร์ บี ไอ กันโครงก็เปลี่ยนใหม่แล้วอันนี้ก็แน่นครับผม แน่นกึ๊บ เบรกก็ของดีมิว มิวสเปค นี่ช่างกำลังจะประกอบ
ว่าบน อ่าจะวนจะวนจะวนจะเบิ่งจะเบิ่งเจออ่าเพื่อนเขา
ใส่เลยใส่เลย
ถูกไหม
นี่ผมจะประมาณนี้ใส่เข้าไปตัวบน ใส่แหวนหรือเปล่านะ แล้วอันนี้ก็อยู่ฝั่งนี้นี่
แล้วเป็นไม่อยู่หรอ
ไว้มาดูนี่ครับผมของเดิมของลูกค้าเละหมดครับ เละหมด ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนใหม่เลยตัวนี้การกระแทกก็ พอใช้ได้อยู่ คือพังหมดครับมีสนิมเต็มเลย อันนี้แตกหมดครับ กระพุนก็ขาดกระพุนนี้ก็ สองสามพันประมาณนี้
มันอยู่ห้อง
รวมเบ้าลูกปืน
ข้างล่างว่ะ
เออนี่ข้างล่าง นี่ครับผม
บ้าน
นี่ลูกปืนของ อาร์ บี ไอ
บ้านของปอนก็มีได้
เกียร์บอก Civic
โต
แล้วก็มี นี่กันฝุ่นครับผมกันฝุ่นก็ ของแท้ Honda แท้ Honda สปริงก็ไปทำความสะอาดลูกค้าล้างทำความสะอาดเช็ดเช็ด นี่ก็ทานจาระบีเข้าไป
นี้ก็มีเปลี่ยน เนาะ
นี่ครับผม พลังก็ไม่ยากเช็ดแล้วนี่ อันข้างบนก็แน่นๆก็โอเคแล้ว ไม่ยากเลย เสร็จแล้ว นี่ก็ได้กันฝุ่นมา ถ้าขยับไปหน่อยก็ สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นสี่สองหมื่นห้าก็อินเตอร์โปรพัทตัวนั้นจะปรับได้สิบหกระดับ ใส่เข้าไป แล้วก็อันนี้ก็จะ รับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีเต็ม เสียเปลี่ยนต้นใหม่ให้ทันทีครับผมนี่ก็ มันก็จะขันแล้วนะครับ นี่อยู่นี่ถ้าใครอยากเปลี่ยนเองก็ได้ง่ายๆครับผมข้างหลังข้างหน้าจะยากหน่อย ต้องมีตัวกดสปริงด้วย
นี่ได้
โอเคครับผมขอตัวประกอบโช้ค
ดีเด้อ
ผมช่างก็จะใส่เข้าไปแล้วอันนี้ก็ ประกอบสปริงเข้าไปเรียบร้อยตัวโช้คเรียบร้อยนะครับผม เนียนกิ๊บครับผมของใหม่เข้าไปแล้วใหม่ทั้งชุดเลยนี้ ไม่แต่เป็นของเก่าเลย ใส่เลยช่างจัดเข้าไปครับผม ใส่เสร็จก็ตั้งศูนย์เลยนะครับผม สปริงก็ข้างใครข้างมัน อันนี้คือสี่ขานะครับผม สี่ขาจะลองกลัวเพาลุกเพามันออกมา จะลำบากครับผม ใส่เข้าไปแล้ว มันก็จะขาด อันนี้เหมาคนเดียวเลยช่างบอกว่าได้ไหมช่างปอนใครเป็น เอฟ ซี ช่างปอนมิ้นนะครับผม <laughs> มาช่างปอนก่อน มันจะเวลา เวลาเปลี่ยนโช้คมันจะยากหน่อยครับผมถ้ามือใหญ่นะ
ดันขึ้นมาหน่อย ดันขึ้นมาหน่อย
ถ้ามือเล็กๆก็เข้าไปได้ ตัวหนึ่งอยู่ข้างในนะครับเห็นไหมครับ โน่นนี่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  นี่ง่ายสุด มันเหมือน เอฟ ซี เอฟ เค เอฟ เค มันจะออกมาข้างนอก พวก เอฟ ดี เอฟ บี อยู่ข้างในแบบนี้จะยากหน่อย
ตอนนี้ก็ทำให้ถอดง่ายก็ทำได้ รื้อไม่หมด
ได้ใช่ไหม โอเคใช้ได้ทั้งบอล มือเข้าไม่ได้แล้ว เอาแล้วข้างนี้ก็ไอ้สปริงข้างขวาจะเป็นแบบนี้นะครับผม สปริงข้างขวา แล้วก็มาดูสปริงข้างซ้ายข้างซ้ายจะตรงมาก เนี่ยครับข้างขวามันแบบ อะไร เรียบร้อยรอเองก็รอยิงอย่างเดียว แล้วก็ตั้งศูนย์ส่งรถลูกค้าก็จบแล้วครับผม ใช่ไหม ซังโก้
ใช่ครับใช่
ไปเป็น เอฟ ซี ซังโก้นี่ฝากติดตามช่อง YouTube ซังโก้เลยนะชื่อว่าอะไรนะ
ก็ modify
โก้โมดิฟายนี่ก็เหมือนกัน ชักว่าอะไรนะสักไหม
ไม่เบาเรา
ไม่เบาลาวครับผมนี่ ฝากติดตามทั้งสองช่องด้วยครับผม
ฝากฝากติดตามช่องด้วยครับ ช่องเจ็ด
ช่องคลอดก็ช่องคลอดนะใช่ มานี่สีมือดีทุกคนครับผมเนี่ย ข้างหลังนี่เสร็จแล้วง่ายมากข้างหลังครับผม เอ๊เรียบร้อยข้างหลังเรียบร้อย เรียบร้อยโอเคครับผม รอชมตอนเขาไปตั้งศูนย์ เสร็จแล้วครับผมนี่ก็เข้ามาตั้งศูนย์ที่บ่อตั้งศูนย์นะครับเนี่ย ที่บ่อตั้งศูนย์ คือจับสองล้อคู่หน้าครับผม
ขวาเลยขวาเลย ขวาอีกขวาอีก ตรง ตรงเลยซ้ายหน่อย เอกเอกตรง ตรงมาเลย เอกเอก
มามามาอีกอีกอีก
เอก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  เอกก็
พอ เวลาทำช่วงล่างหรือว่าเปลี่ยนโช้ค หรือว่าเปลี่ยนยางก็ต้อง เปลี่ยนยางก็ต้องเช็คศูนย์นะครับผม ถ้าเปลี่ยนช่วงล่างต้องตั้งศูนย์ใหม่อย่าไปเชื่อครับผมว่า เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนช่วงล่างไว้แล้วไม่ต้องตั้งศูนย์ก็ได้รถวิ่งตรงไม่เชื่อครับผม พวงมาลัยเอียงเลย ถ้าไม่ตั้งศูนย์รถไหลซ้ายไหลขวา ปล่อยพวงมาลัยรถวิ่งออกซ้ายลิฟต์นี่แหละครับผม
ศูนย์แปดสองสอง
ส่วนข้างนู้นก็จะจับแล้ว นี่เป็นชั้นยางโชว์ยางครับผมใครที่เข้ามาก็จะเห็นผมอยู่ในร้านนี้ครับ
ส่วนผมอยู่หน้าร้านครับ ตั้งไหม จับเลยครับ ตั้งไหน
จับแล้วเสร็จแล้วไปเลยเดี๋ยวให้ดูค่านะว่ามันเพี้ยนไหม ค่าเริ่มต้นมันนะ
ไม่ยังใหญ่
เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนโชคเฉยๆนะ เปลี่ยนโชคเฉยๆว่ามันเพี้ยนไหม
แน่อะไรต้องกัน
สองบาท
เข้าเข้าไม่ต้องแน่ไง
ผมให้ดูค่าเริ่มต้นมันนะ ว่ามันเพี้ยนไหมเพี้ยนไหมพี่โก้
สักครู่ครับสักครู่ครับ
เพี้ยนเนาะ เพี้ยน
ก็มีเพียนครับ เพียน ก็เดี๋ยวเซตค่าใหม่ครับผม
อันนี้ก็จะกด
มาทางโน้นตั้งเลยครับ
กดจี๊ดไปแล้วจะมีไฟแมบแมบขึ้นสองข้าง นะครับ เราก็จะดูค่าตรงนู้นนะตรงจอ นะ อ่าดูความเพี้ยนไม่เพี้ยน นี่ สิบสามนะครับผมไปเยอะอยู่เหมือนกัน
ไป
นี่ camber camber สวยครับผมสองข้าง ตรงบน นี่มุม toe เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ต้อง ให้ติดลบ ตอนนี้มันติดบวกอยู่ ตัวนี้ก็ติดบวกเยอะเกิน นะครับอันนี้ต้องให้ลงศูนย์ โทโต้ให้ลงศูนย์ครับตัวนี้โอเครถออกไปวิ่งตรงเลยครับ เพี้ยนไม่เพี้ยนดูครับผมเปลี่ยนโช้คเนี่ย ไม่มีใครเทพขนาดนั้นที่ว่าเปลี่ยนโช้คไปแล้วไม่เพี้ยนเพี้ยนแน่นอนครับอย่าไปเชื่อเขา โอเคนะครับผมรู้เรื่อง นี่ อันนี้คือ camber คือล้อล้มออกจากด้านข้างล้อนี่ครับผม ล้อมันจะล้มเข้าไปข้างในอันนี้ อันนี้คือติดลบถ้าติดบวกมันจะออกมา สองข้างโอเคสวยนะครับ นี่ก็ไปลองรถลูกค้าก็จบแล้วโอเคครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม